สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมสำหรับวันนี้ไปกู้ตุ้มกันอีกแล้วจ้า นะวันนี้วันที่ 15 ธันวาคมนะครับ 2566ไปกู้ตุ้มกันครับผม ต้องใช้ระยะการเดินทางหน่อยนะครับผมเพราะอยู่ไกลบ้านนะครับ โอเค ลูกแรกลงจอดครับผม นะครับสำหรับลูกแรกนะครับก็ทำการหาตุ้มอยู่นะครับผม นี่แหละแนวนี้เนี่ย ครับสำหรับลูกแรก เจอแล้วนะครับ
เราเก็บ
ครับลูกแรกนะครับ ปลดหลักเอาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ
มีไหมล่ะ เอ้า วางนิดหน่อยนะ ย้ายมีตัว
ลูกแรกนะครับนิดหน่อยนะครับไม่มีตัวแล้วตรงนี้เชื่อเลยแต่เราต้องทำการย้ายจากตรงนี้นะครับ ตัวไม่มีนะครับหลังจากที่เราลงกันมา3รอบแล้วนะครับผม
ลองดูไงเราลองดู
ลองเช็คดูเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ตัวสวยตัวใหญ่อยู่ครับ
น้ำใส่
อยู่
น้ำใส่เลย
ก็อยู่ระดับ 5-6 ตัวนะครับลูกแรก โอเคเดี๋ยวจะทำการย้ายเลยนะครับผม
ไม่มีตัว
ไปจ้าสำหรับลูกที่2นะครับ ไปเดินทางครับผม ลูกแรกได้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับลูกที่2จะได้ เยอะหรือไม่เยอะนะครับ โอเคอยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับทำการลงจอดครับผม โอเคลูกที่2ลงจอดจ้า การหาลูกที่2อยู่นะครับผมตอนนี้ ไม่แน่ใจนะครับ คิดว่าน่าจะหายหรือเปล่าไม่รู้
ไม่เจอ
เอาอีกแล้ว
ต้นไม้
เหลือแต่ไม้
ได้จริงๆ เออ
อ้าวโอ้ ขยันขโมยแท้ ไอห่าลงได้3 วันเอง ครับลูกที่2หายนะครับผม พวกล่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ไม้ ดีมาก ไปเดี๋ยวไปต่อกับลูกที่3นะครับผม โอเคครับลูกที่3นะครับก็จะห่างกับลูกที่2ไม่เท่าไหร่นะครับทำการ ลอยเรือไปนะครับผม โดนขโมยไปอีก1ลูกเจ๋งจริงๆ ลูกที่3นะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว
มีเว้ย โอ้โหชั่วหนม
โอเคตุ้มนี้ชื่นใจนะครับผมพอบอก
ชื่นใจ
เดี๋ยวมาดูกันตัวมากตัวน้อยครับ
เดี๋ยว ลงไว้ตรงนี้ลูกเดี๋ยวไปที่ลงให้ ลงข้างบนนี่ลูก นี่
ลูกที่3มาแล้วจ้า ลูกที่ 3
พอได้พอได้พอได้
พอได้เลยครับลูกที่3นะครับ มันต้องอย่างนี้สิครับผม
ไม่มีกำลังใจลง
ถึงจะชื่นใจ
หาน้ำใส่เลย
โอเค เดี๋ยวทำการใส่อาหารแล้วลงต่อนะครับผม
บนหลิ่งก็ห้ามไปถ่ายถ่ายเฉพาะในน้ำ
เดี๋ยวเรา ไปต่อกับลูกที่4ครับ
เดี๋ยวลงไปเลย
นี่ครับทำการใส่อาหารลูกที่3ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อกับลูกที่4นะครับผม ไปจ้าไปต่อกับลูกที่4นะครับผม เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปลงก่อนนะครับ แล้วก็ไปต่อกับลูกที่4เลยจ้า เต็มเลยนะครับนู่นก็มีอีกช่องนะครับ โอเค ลงจอดครับผม
ไม่นั่นหน่อยเดี๋ยวไปดู
นี่ครับเดี๋ยวลงลูกที่2ที่เอามาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่4ครับผมเดี๋ยวลงก่อนนะครับผม โอเค อีกหน่อยนะครับ ทำการปิดปากปักหลักลงต่อนะครับตรงนี้ นี่ย้ายที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกนี้
นั่นน่ะ
เดี๋ยวไปต่อกันครับ ไปจ้า ก็ลงลูกนั้นเสร็จปุ๊บก็ไปต่อกับลูกที่สี่เลยนะครับผม นี่โอ้ยโอ้ยพอได้นะครับ วันนี้ ไปจ้า โอเคลงจอดครับผม นะครับลูกที่สี่นะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อย เอาละครับลูกที่สี่ มีตัวไหมเอ่ย พอได้นะครับ
ออกได้
นี่ไงรูข้างล่าง ที่ตูดอ่ะน่าจะได้นะลุมไม่ใช่น้อยๆเด้อ ตูดเจ้าอ่ะ
ออกได้
<laughs> โอเค
แค่มันไม่ติดดิน
ลูกที่สี่ขึ้นแล้วครับผม เหลือตัวละ
แค่มันติดดินแค่ไม่ออกได้
ใช่ มา ตูดรูนะครับสำหรับลูกที่สี่ เห็นได้ชัดนะครับ
ต้องประกอบ
ปลาอะไรออกเยอะเลย
รั่วหมดรั่ว
เดี๋ยวก็ทำการย้ายครับ เดี๋ยวไปต่อกัน ลูกที่ห้านะครับผม ใส่อาหารก่อนนะครับ ลูกที่สี่ โอเค จะทำการปักหลักลงต่อนะครับลูกที่สี่ของเรา
ไม่ไอ้นั่น
นะครับลูกที่ห้านะครับผม ก็ ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกที่ห้า ครับผมลูกที่ห้านะครับ การปลดหลักอยู่นะครับผม มาแล้วจ้าลูกที่5นะครับผม โอ้เสียงดีดดีครับพอได้ครับผม
ห่วงจะข่ายนั่นไม่ค่อย ให้การไม่ได้สมอง อื่นไม่ค่อยจะมี
ครับสำหรับลูกที่5นะครับใส่อาหารนะครับผมแล้วลงเกาะเลยจ้า นี่ครับวันนี้เต็มลำอยู่นะครับ เหลืออีกลูก2ลูกนะครับผม ไปต่อกันลูกที่6นะครับ นี่ครับลูกที่6ก็จะอยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับผม ก็ทำการไหลเรือลงไปนะครับ นี่สำหรับวันนี้โหเอาเรื่องครับ ยังไม่ได้วิทน้ำครับเต็มลำครับผม นี่ครับผมสำหรับลูกที่6 นะครับได้นิดหน่อยนะครับผม
มัน ปักลงไม่ลงเข้าใจป่ะ เออมันปักไม่ลงกูลองไปดูแล้ว
ครับลูกที่6ลูกท้ายนะครับผม สำหรับวันนี้
เออ
10 กว่าตัวเองครับ โอเค โอเคครับสำหรับวันนี้ จบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยครับผม ไปกลับบ้านได้จ้า วันนี้จบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยครับผม กลับบ้านได้จ้า พอได้ครับวันนี้พอได้ครับผม
เดี๋ยวเริ่มลงแล้ว
กลับบ้านจ้า